ครับ ในวันตี้ฝนตกแซะๆ นะครับเนอะ ผมมาปามาแอ่วตลาดสดอำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายนะครับเนอะ บางท่านบางคนก็มาผ่อตี้ตังหน้าอย่างเดียวนะครับ ตังหลังเปิ้นมีของกิ๋นของใจ๊ของขายขนาดนักเนอะ ของกิ๋นเมียงๆ เฮานะครับนะ มีกู้อย่างนะครับเนอะ ถ้าใผมานะครับ เข้ามาตังในนะครับ จะมีกาดสด มีของสดๆ จำหน่ายนะครับ ของเมียงๆ ถั่วเน่า ขนมเส้น เครื่องปรุงต่างๆ นะครับ ถั่วงอกนี่นะครับ ผ่อร้านนะครับเนอะ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อแต่ละร้านนะ โอ้ ถั่วงอกเดียวโลเต้าใดครับ 25 บาท แต่โอ้ ดีละ เอาเนาะ ของหอม บัวหอมเตียมมีหมด อันนี้ตลาดสดอำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายเนอะ นี่เปิ้นก่ำลังใส่ผักเลยครับเนอะ <laughs> โอ้ บริการลูกค้านะครับเนาะ ครับเนอะ จะบ่ลืมเนอะ โอ้ อันนี้ของปลูกเองเนาะ มาอุดหนุนได้ครับเนอะ ตลาดสดอำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายนะ เนาะ เมืองเทิงนะครับ มาอยู่ตังในเพ่นะ นี่กาดผักเนาะ กาดเนื้อจะปุ้น
อาหารแห้งอยู่ในปุ้น
อาหาร เปิ้นแบ่งเป๋นโซนเนาะ
ข้าวกับป๋าอยู่หน้ากาด
อ๋อ กับข้าวกับป๋าอยู่หน้ากาดเนาะ
กาดผักเจ้า
อ๋อ นี่กาดผักผลไม้เนี่ยนะเนาะ เอา ขอบคุณ ขนมจ๊อกก็มีนะ ขนมอัวในเนาะ ขนมเมืองๆ ของเฮาเนอะ นี่ผ่อลอ ผ่อเนี่ยนี่ ตังในนี่เปิ้นว่าตลาดผักเนอะ ผักนะครับเนาะ มีขายหมดกู้อย่างเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ เนาะ สู้เนาะ ครับ มาอุดหนุนนะครับ ผมก่ำลังมานี่ ตังเทพเปิ้นว่าตลาดผักนะครับ เออ มีหน่อโอ ป้าด โอ้ เนาะ เนาะ นี่มาขายเล็กขายน้อยเนาะ มาแตง ก๋องละ 20 บาทเนาะ โอ้ ผักสดๆ เนาะ โอ้ ถ้ามาอี้เนอะ มาตังหลายเพศนะครับเนอะ ผักผลไม้มีหมดนี่นะ เอ้า นี่แหละครับ โอ้ อันนี้ผักเมืองเมืองเฮาแต๊เนาะ นึ่งเนาะ แก๋งเนาะ ขายม่วนอยู่เนาะ เสียท่าฝนตกนะครับเนาะ โอ้ย ดอกผ่อลอ เอาหมาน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  ฮดน้ำแต๊ <laughs> อันนั้นมาอุดหนุนนะ ปาดผักแก๋งแคเนาะ จานเต้าใดครับนี่ 15 โอ้ ถูกเนอะ บ่ต้องไปตากฝนไปเซาะแล้วเนอะ มาตี้กาดเมืองเทิงนี่เนาะ เนาะ โอ้ ของสดๆ นี่เนาะ พ่อแม่เปิ้นฮดเนาะ บ่ต้องกั๋วเด้อ ปลอดสารพิษแน่นอนนะเนาะ ผักใหม่ไส้เครือ หมากแข้ง หดน้ำมนต์ มะเขือแจ้เน่อ ใผก็มีหมดอะ จะเอาไปซ่าได้หมด โอ้ นี่ละ นี่ตังในเปิ้นว่าตลาดผักนะ นะครับ มาผ่อเน่อ มาก๊อยกั๋น มีกู้อย่าง ตลาดสดอำเภอเทิง เปิ้นแบ่งเป๋นสามโซน โซนตังหน้าก็ขายพวกอาหารสำเร็จ ตังก๋างอาหารแห้ง ตังหลังปู๊นก็เขียงจิ๊น หมูจิ๊น งัวจิ๊น ควาย ตังหลังนี่ผักสดนะ โอ้ หน่อมาแล้วเน่อ หน่อ ครับ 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 เน่อ มาอุดหนุนป้อก๊าแม่ก๊าตลาดสดอำเภอเทิงเน่อ มีขายกู้วันนะครับเน่อ นี่ครับ นี่แม่ก๊าประจ๋ำนะ ของเมียงๆ ของถูกๆ นะครับ เนาะ คัดสรรเลยนี่ อันนี้ก็มา ถั่วมื่น มะเขือมื่นนะครับ โอ้ อ่อนๆ เนี่ย ลวกกับน้ำพริกเนาะ โอ้ เนาะ มาหอยโดพริก ของถูกๆ นะ เนาะ บาท อันนี้หยังนะครับนี่ เห็ดดาด เห็ดดาด ไปซ่อนตรงไหนมา เออ เห็ดดาน ลูกตังห้องแจ้ได้ ปาดหม้อขนาดเนาะ โอ้ ก๋องเต้าใดนี่
อันนี้ 30 นี่ 50
50 เอาดอกสดๆ เนาะ ขจายมาเร็วๆ เน่อ เดี๋ยวจะหมดนะ นี่ตลาดสดอำเภอเทิงนะครับ นี่มะน้ำเน่อ มะน้ำต้นนะ ใหม่ๆ เน่อ มาแล้ว เอาอันนี้จ๋องละ เอาสองอันละ แม่ <laughs> มันสดดีเนาะ เออ คนมักเนาะ แต่เนาะ ผ่อนะเพ่เน่อ ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเปิ้นจะทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ เดี๋ยว โอ้ <laughs> ทยอยมาเรื่อยๆ ซื้อหยังเป้ พริก เออ ขายของ โอ้ นี่ผ่อเน่อ มาอุดหนุนแม่ก๊าตลาดสดอำเภอเทิงนะครับเน่อ ตลาดสดผักผลไม้มีอยู่ตังหลังเพ่นะ เน่อครับ ครับ เนาะ ผ่อลอ เอ้า เน่อ ผ่อไปลวกๆ นะครับ เดี๋ยวมาผ่อนะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ ปลาทูก็มีนะครับ มีกู้อย่างเน่อ เนาะ โอ้ ได้แล้ว เออ ได้แล้ว เออ นี่ละ ของแต๊และของสดๆ เน่อ มาตี้ตลาดสดอำเภอเทิงเนี่ย บางคนบางท่านก็ลงรถเมล์มา บอกเข้ามาตางไหน หรือว่าจอดรถบอกเข้ามาตางไหนเนี่ย ของตางไหนนี่มีของสดๆ ตังนั้นเนี่ย ปลอดสารพิษเน่อ แม่ก๊าแม่ขายนี่ โอ้ อบอุ่นนะครับ มานี่นะครับ จ้วยมาเน่อ มาอุดหนุนตางในเน่อ บางท่านบางคนผมก่ำลังมาเนี่ยนี่ ว่าตางในเปิ้นมีผักผลไม้ตี้ โอ้ ครบกู้อย่างเลยนะครับ มาอุดหนุนแม่ก๊าตลาดสดผักสดนะ อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายเนาะ ครับ มาหื้อกำลังใจ๋เน่อ วิภาบ่ต้องห่วงเนาะ <laughs> เอาละ หมานๆ นะครับ ครับผม ครับผม จะรายงานให้ครับ ขอบคุณมากนะปี้แป๊ะเอ้ย เอาละ นี่แหละครับ <laughs> โอ้ ขายม่วนอยู่เนาะแม่เนาะ เออ สู้ๆ เนาะ บ่ไปลาวแหมก้า ไปลาวก่อ
ลาวบ่ได้ไปเจ้า เปิ้นบ่หื้อไป
บ่หื้อไปนะ เปิ้นไปคนเดียวกะ
เปิ้นบ่หื้อไป
เออ แต่ของแห้งนะครับ นี่ก็นี่ของแจ้เย็น โอ้ ตี๋ ไก่สดนะครับ ตรงนี้มีกู้อย่างเนาะ ถ้าทำหมูกระทะ ทำอย่างได้หมดเนาะ มาอุดหนุนได้นะครับ จะอยู่ตี้ตลาดสดอำเภอเทิงนะครับเนาะ ขายทุกวันเนาะ ปิดกี่โมงนะครับ บ่าแลงเนี่ย 6 ทุ่มอย่างสูงสุดนะเนาะ ครับ แล้วจะไปลืมนะ อุดหนุนเน้อครับ เอาอี้เน้อ ผมจะหื้อบรรยากาศทั่วไปเนี่ยนะครับ มาได้เลยนะครับ จะต้องก๋านจะใดเลือกสรรได้เลย ตี้ตลาดสดอำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายเน้อ เอา ครับ ขอบคุณมากครับ เฮียตี๋ <laughs> เอาละ ไปแล้วเด้อ ครับ